สุดท้ายกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 5 คือปีกุนและปีชวดนะหาแก้วหรือพวกอะคริลิกนะที่มีความใสจำนวน 1 ชิ้น ถ้าเน้นพวกโทนสีนะให้เป็นสีฟ้าน้ำเงินดำเทาได้ด้วยจะยิ่งดีนะอาจจะเป็นแก้วใส่น้ำดื่มได้เลยนะไปหาเป็นโทนสีฟ้าน้ำเงินดำเทาเป็นแก้วเลยก็ได้แก้วใส่น้ำใช้ดื่มได้เลยนะก็ถือเป็นของประดับด้วยของเสริมด้วยของใช้ด้วยฉะนั้นในส่วนนี้อย่างที่บอกไปสูตรนี้ที่บอกไปทั้ง 5 ชุดปีให้คุณใช้ได้ตั้งแต่วันนี้และวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ต้องเอาออกนะเพราะมันตัดศาสตร์ปีปุ๊บมันจะเปลี่ยนชุดแล้วเพราะฉะนั้นดาวมันจะเปลี่ยนดาวมันจะเคลื่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ของเดิมอยู่ตั้งค้างไว้อยู่มันอาจจะส่งผลกระทบกับตัวดวงก็จะมีทั้งเรื่องงานเงินบารมีเพราะฉะนั้นตัวนี้แนะนำนะตอนนี้ตั้งได้เลยคุณไปหาปุ๊บมาเอามาตั้งได้เลยไม่ต้องมีฤกษ์นะในการเอาของมาวางบนโต๊ะทำงานทีนี้ต่อมาก็จะมีการจัดแยกแล้วถ้าเป็นผู้ชายการใช้สูตรนี้ให้วางฝั่งซ้ายของโต๊ะทำงานถ้าเป็นผู้หญิงวางขวามือของโต๊ะทำงานเราหันหน้าทางไหนหันตามเลยนะเราหันหน้าตรงนี้อันนี้คือโต๊ะเห็นไหมฮะโต๊ะทำงานอยู่หน้าเราเราหันหน้าซ้ายคือผู้ชายขวาคือผู้หญิงเพราะฉะนั้นตามสูตรนี้ใครเกิดปีนักษัตริย์อะไรหาของตกแต่งเอามาเสริมตามที่ผมบอกไปที่เหลือแยกกันนะชายก็มาวางไว้ฝั่งซ้ายมือถ้าผู้หญิงก็วางไว้ฝั่งขวามือเอามาเสริมนะความเฮงกัน